สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็โอ้เห็นว่าถ่ากันเบิดมื้อเบิดเว้นแอดไปนั่ง อยู่แผงลอตเตอรี่ยังเมื่อ นะครับว่ามันคุณพ่อเพิ่นสิ แชทมาบอก เนาะเพิ่นก็บ่ทันว่างคือกันครับผมเพิ่นก็ยังบ่ทันว่าง ฉะนั้นแล้วก็ ผมก็บ่กล้าโทรไปเพื่อที่ไป ลบเล้าท่านคือกัน ลบเล้าเพิ่นคือกันวันต่อไป อันนี้ก็ขอโทษขออภัย FC ที่ถามมาเบิดมือเบิดเว้น แต่จนฮอดตามนี้ละวันต่อไปตอนนี้ที่แอดไทยทำคลิปอยู่นี่ก็ เวลาก็5 ทุ่มนะครับผมก็ได้ตัวเลขมาแล้วครับผมเพิ่นเช็ดมาบอร์ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่า เพิ่นฝากกำชับมาแน่ เลขมันเข้าหลายงวดแล้วนะครับก็ให้ FC แฟนช่องเฮา อีพ่ออีแม่ลุงป้าน้าอา สุขูสุขคนนะครับให้ ใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้สติดีๆก่อนสิลงทุนคันชอบก็จัดคันขัดก็ผ่านไปเด้อพ่อพี่น้องครับผมเพราะว่า สูตรคำนวณเนี่ยเพิ่นก็ย้ำเสมอบอกว่า มันบ่มีสูตรใดที่เข้าตลอด นะครับผม มันก็มี ถือมันเข้าแล้วมันก็ต้องหลุด ฉะนั้นแล้วมันเข้ามาหลายงวดแล้วงวดสิมานี่ก็ใส่ความระมัดระวังในการลงทุน นะครับผมซึ่งตัวเลขเพิ่นกายมาแล้วเพิ่นบอกว่ามื้อนี้เพิ่นยุ่งเบิดมื้อเพิ่นบ่ว่าง ว่าต่อแต่สำหรับคลิปนี้นะครับแอดไทยทำตอน5 ทุ่ม เวลาที่ลงนี่แอดสิลง6 โมงนะครับ6 โมงเช้าหรือตี 5ดีเอาเวลาใด ตี 5เนาะ จังไดก็สิลงให้ตี 5นะครับพอให้พี่น้องเห็นคลิปที่กำลังถ่ายทำอยู่นี่ก็คือเห็นประมาณช่วงตี 5นะครับ บัดนี้เฮาก็สิมาเบิ่งในส่วนตัวเลขนะครับว่าเพิ่นให้มาจังไดแน่เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็ฝากมาอีกอย่างหนึงก็บอกว่าเพิ่นสิให้สูตรดับมานะครับเดี๋ยวแอดสิทำสูตรดับให้พ่อพี่น้องเฮาได้ เบิ่งกับสูตรดับของเพิ่นนะครับเดี๋ยวสิเฮ็ดสูตรให้พร้อมเพิ่นฝากสูตรมาพร้อมให้มาเฮ็ดให้สู่พ่อพี่น้องเฮาเบิ่งพร้อมสูตรดับเพิ่นเนี่ยสุดยอดคือกัน นะครับ ซึ่งตัวเลขที่เพิ่นคำนวณออกมาแล้ว สมมติว่างวดใดที่เพิ่นบ่มั่นใจที่เพิ่นก็สิไปตัดกับสูตรดับสูตรหยังเพิ่นก็สิไปเบิ่งหลายอย่างหลายอย่าง ประกอบกันนะครับเพื่อที่ได้ตัวเลขมาชุดเดียวแต่ว่าสำหรับ คลิปนี้นะครับแอดก็สิ เว้าสู่ฟังก่อนว่าที่เพิ่นให้กำลังวันมาเนี่ยนะครับเพิ่นบ่ให้2สูตรพร้อมกันที่แอดลงไปก็คือลงไป2สูตรนึกออกบ่ครับแอดลงไป สูตรแรกก็คือ เอา ผลลัพธ์ที่ได้นะครับผมเอาผลลัพธ์ที่ได้มาบวกเอามาตั้งแล้วก็เอากำลังวันมาใส่แล้วก็บวก ลงมาให้ได้ผลลัพธ์แล้วก็เอาผลลัพธ์มาตั้งนี่ครับนี่คือสูตรแรกที่แอดลงไปเนาะที่พ่อพี่น้องถามว่า477มันมาแต่ใสนะไอ้811มันมาแต่ใสนั่นก็คือผลลัพธ์มันครับผม ผลลัพธ์ที่มันได้เขาก็เอามาตั้งบวกลบกันลงมาซึ่งผลสรุปแล้วมันก็ เคลื่อนทีละแต้มเนาะ เกือบถึง3ตัวละไป เคลื่อนทีละแต้ม ก็คือบวกเพิ่มแต้มมานะจะ811สิมัน8ออก812จังสิครับผม477มันออก478จังสิครับผม จากนั้นแล้วคุณพ่อเพิ่นจะให้มาเป็นกำลังวันของสูตรนี้ก่อนเด้อครับผมกำลังวันที่พ่อพี่น้องรอคอยกันมาส่วนมื้ออื่นยามมื้อแลงเพิ่นสิบอกกำลังวัน ของสูตรที่2ก็คือสูตรที่เอา3ตัวท้ายรางวัลที่1มาตั้ง แล้วก็บวกลบคูณหารกันออกมาเพื่อที่ให้ได้ผลลัพธ์ของงวดต่อไปนะครับผมซึ่ง2สูตรนี่บ่แพ้กันเลยครับผมไม่แพ้กันเลยให้ว่าสูสีคู่ขี้กันมากสวยงามมากๆแต่บางคนบอกว่าโอ้สูตร2ดีกว่าเว้ยว่าซั่นแล้วคนก็ว่าสูตรแรกดีกว่าเอ้าเว้าหลายใหญ่ห้างนะเตรียมกระดาษให้เพิ่น บัดนี้เฮาก็สิมาเริ่มครับ FC ครับผมสิมาเริ่ม จากงวดที่มันออก202นะครับโจทย์ก็คืองวดนั้นโจทย์คือ811ครับผม ตั้งด้วย811เลย เนาะตั้งด้วย811ให้พี่น้องเฮาเบิ่ง811เนี่ย อันนี้คือสูตรแรกเด้อครับผมFC ทุกท่านนะครับผมอย่าลืมมา อย่าเอากำลังวันของสูตรหนึ่งไปผสมสูตร2เนี่ยอย่าเอากำลังวันสูตร2กับว่าผสมสูตรหนึ่งห้ามไปผสมกันโดยเด็ดขาดนะครับขณะว่าผสมกันเมื่อใดเนี่ยโอ้ สวัสดีครับเลยครับผม จบเกมเลยหมู่เฮา จากนั้นแล้วเอางวดที่แอดเฮ็ดค้างไว้นี่ก็คือ โจทย์811เนาะก่อนสิมาได้202นี่ล่ะ กำลังวันของ8ก็คือ868 868กำลังวันของ1ก็คือ222ต้อง2 222กำลังวันของ1อีก ก็คือ222ครับผมแล้วบัดนี้เฮากับบวกออกมาเพื่อจะให้ได้ผลลัพธ์มาเนี่ยให้ได้ผลลัพธ์ งวดล่าสุดช่วงหนึ่งงวดที่มันออก202 8ตัวนี้ได้2นะครับ8บวก2ก็เป็น10บวกอีก2ก็เป็น12ตัวนี้ได้0ครับผมโดย6บวก2ก็ เป็น8นะครับมาบวกอีก2ก็เป็น10พอดี บอกก่อนเด้อพี่น้องเด้อใส่ตั้งแต่ตัวหลักหน่วยมันเด้อตัวทดห้ามเอามาบวกเพิ่ม นะครับห้ามเอามาบวกเพิ่มโดยเด็ดขาดมันสิขาดเคลื่อนนะบัดนี้ก็คือ8กับ2เป็น10มาบวก2อีกก็เป็น12ใส่2ครับผมตัวทดเอาทิ้งไป นะครับโจทย์งวดที่มาฮอดเนี่ยคืองวด16ตุลาคม2เนี่ยก็2566นี่เนาะ โจทย์ก็คือ202ครับเอา202ตั้งครับผม เอา202ตั้ง ครับผมที่พ่อพี่น้องล่อกันมาเบิดมือเบิดเว้นละอ่ะมันก็มาเบิ่งไปพร้อมๆกันครับผม โจทย์คือ202เนาะ เดี๋ยว กำลังเบิ่งครับผมโจทย์คือ202เบิ่ง เดี๋ยวเบิ่งจังเบิดกัน ในส่วนของ2นะครับพี่น้องคือที่จดไว้อยู่นะครับผม กำลังวันของ2ก็คือ580 580ครับ580เนาะ กำลังวันของ2เขียนอีกเพราะว่ามันเบิ้ล2นี่202เบิ้ล2เขียนไปเลยกำลังวันของ2 580นะครับแอดกายังใส่กำลังวันเก่าเด้อครับ จะไป นั่นแต่บัดนี้ส่วนกำลังวันของศูนย์ที่เรารอกันมาทั้งวันทั้งคืนเนี่ย รอมันมาเบิดมือของวันที่11เนี่ยก็คือ3 4 5 3 4 5เอาบวกกันลงไปบัดนี้หาผลลัพธ์งวดวันที่16ตุลาคม2566ที่นี่ บวกคนน้ำ5บวก0ก็ได้5 5บวก0ก็ได้5ผลลัพธ์หลักหน่วยได้แก่หาครับพี่น้องครับผมส่วนหลัก10บาทนี่8บวก4เป็น12 12บวก8เป็น20ครับผม ได้0นะครับเด้อ0หลักหน่วยส่วน0หลัก10อีกแล้วคลิปนี้ก็ได้ บัดนี้ต่อไปครับผม5บวก5เป็น10ครับผมมาบวกอีก3ก็เป็น13ครับผม ใส่3ตัวทดเอาทิ้งครับผม ผลลัพธ์ของ งวดที่สิฮอดนี่นะครับผมก็คือ305ครับ305ขอโทษขออภัยเด้อพ่อพี่น้องเป็นหยังคือว่าบอกเป็นตัวที่เพิ่นเฮ็ดมาให้โลดบางท่านบางคนเพิ่นก็อยากได้สูตรพร้อมอยากได้ตัว กำลังวันนำนะครับผมก็เลยได้มาเอาเว้าสู่กันฟังจังซี่อ่ะเขียนงวดวันที่ บาดนี้ บอก FC เฮางวดวันที่ นานละเขียนแค่นี้เขียนตัวแดงๆไว้นี่
รอ
สิรอเฮ็ดหยัง เลขได้แล้วเด้
อ๋อ
สิรอเฮ็ดหยังผลลัพธ์ได้แล้วเด้ นี่นะ อันนี้คือสูตรแรกครับผม สูตรแรกเลขที่ได้ก็คือ305เด้อพ่อพี่น้องครับสูตรแรก คือสูตรเอา ผลลัพธ์ มาตั้ง แล้วก็กำลังวันมาบวกลบกันเพื่อจะได้ผลลัพธ์อีกรอบหนึ่งก็มาตั้ง จังซี่นะครับผมจะตั้งต่อกันไปเรื่อยๆ นี่ครับ บานี้ล่อสูตร2จะเป็น ช่วงแรกของวันที่12ครับผมช่วงแรกวันที่12คุณพ่อเพิ่นกะที โทรมาบอกอีกที่นึงครับเพิ่นแชทมาบอกครับผมนี่หลักฐานก็อยู่นี่แหละ ครับผมเพิ่นแชทมาบอก เดี๋ยวก็จะรุ่นเบิ่งมาสูตรที่2เนี่ยสูตรเอารางวัล3ตัวท้าย นี่ครับผม3ตัวท้ายรางวัลที่1เนี่ย มาเป็นโจทย์ เอากำลังวันมาตั้งบวกลบคูณหารออกมา จังสีนะครับผมเดี๋ยวก็รอเบิ่งเด้อพ่อพี่น้องครับผมก็เข้าใจอยู่ว่าหลายท่านหลายคน ก็น่าสิเข้าใจดีแต่ว่าหลายท่านหลายคนก็ถ้าจะตัวเลขที่เบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วจังสีนะครับเอาจังไหนสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับผม ก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ครับพ่อแม่พี่น้องครับผมเพื่อ สิบ่ให้พลาดคลิปเด็ดๆต่อไปภายในภาคหน้าเฮาก็สิมี สูตรมาเว้าสู่กันฟังจังซี่เรื่อยๆล่ะครับพ่อแม่พี่น้องครับผม ยังมีสูตรดับอีกสูตรหนึ่งของ คุณพ่อผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่เพิ่นจะให้สูตร พลิกชีวิตพิชิตเงินล้านเนี่ย เปลี่ยนชีวิตพิชิตเงินล้านนี่ครับผม เพิ่นก็สิให้สูตรดับมามีอีกหลายสูตรเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิให้มาซึ่งสูตรเพิ่นมีแต่สูตรเด็ดๆทั้งนั้นนะครับมีโอกาสได้พูดเว้าได้คุยได้ เว้าจากับเพิ่นนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่เพิ่นสิเอา มาแบ่งปันมานำเสนอให้ FC สู่ผู้ทุกคนได้ รู้แนวทางตัวเลขนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมใส่วิจารณญาณในการรับชมใส่สติดีๆก่อนสิลงทุน นะครับชอบก็จัดขัดกับพานเด้อครับผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่ภาคอีสาน ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ เอาซ้ำนี่ครับเดินเดือนเที่ยงคืนแล้วที่เขารับเขานอนแล้วบัดนี้ คอย FC ทุกท่านนอนหลับฝันดี มีโชคมีชัยหน้าที่การงาน บ่ว่าสิเป็นโชคลาภวาสนาให้จงบังเกิดขึ้นกับ FC ทุกท่านทุกคนที่ชมคลิปวิดีโอของทางทีมงานบุญพารวยอยู่ทุกท่านทุกคนครับผม ทีมไทยส่งทายพ่อพี่น้องเขานอนด้วยตัวเลข305ครับโชคดีไม่ใช่สุขุทุกคนครับสวัสดีครับ